สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่อง madamoh channel ที่นี่มีแต่ที่ดินหรือบ้านราคาถูกตามที่เจ้าของฝากขายมานะคะ ตอนนี้โอกำลังจะพาทุกท่านไปชมห้องชุดของเอื้ออาทรสักหนึ่งห้องเนาะซึ่งทางเจ้าของนั้นขายถูกมากนะคะ ขายเพียงราคา ห้าแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ รวมค่าโอนและภาษีให้ ห้องนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบสาม ตาราง ซึ่งมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงนะคะ ทางเจ้าของแจ้งมา ห้องนี้นะคะอยู่ที่ตึกประมาณตึก สิบเก้า ชั้นล่างห้องริมอะไรประมาณนี้เนาะ ห้องชุดที่โอบอกนะคะ อยู่ในซอยหมอบางค่ะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าตำบลในคลองบางปะกดอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมกันว่าลักษณะของห้องเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ แล้วทางเจ้าของบอกมาอีกอย่างหนึ่งว่าได้ตกแต่งทาทรงทาสีปูกระเบื้องอะไรสวยงาม ว่าจริงหรือเปล่าและราคาถูกตามที่โอบอกโอเคไหมนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ไปชมพร้อมๆกับโอเลยค่ะ ตอนนี้นะคะโอก็ได้มาถึงที่โครงการเอื้ออาทรเหนือโครงการการเคหะแห่งชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่ง จะอยู่ในแหล่งชุมชนเลยใครที่มาอยู่ตรงนี้นะคะ บอกเลยว่า อาหาของกินไม่ยากเลยค่ะ ซึ่งมีของแบบขายตลอดทางเยอะมากนะ เข้าทางซอยหมอบางมาประมาณ สี่ร้อย เมตร โครงการก็จะอยู่ด้านซ้ายมือเลยนะคะ สังเกตดูเข้าซอยมาปุ๊บนะคะ เข้าในโครงการมาปุ๊บก็ขวามือเราจะเห็นตึกที่ ยี่สิบ นะคะ เลข ยี่สิบ สองศูนย์นะคะ แล้วก็เข้าทางซอยนั้นมาเลยนะคะ จะเจอตึก สิบเก้า ซึ่งไอห้องชุดที่เราจะขายนะคะ อยู่ที่ตึก สิบเก้า ชั้นล่างลักษณะของห้องเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลย ตอนนี้ผมมาถึงแล้ว จอดรถเข้าซองเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครพร้อมไปชมด้วยกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะโอก็ได้เข้ามาอยู่ในโครงการเอื้ออาทรสุขสวัสดิ์หรือซอยหมอบางนะคะ นี่เลยเข้าจากถนนหลักเข้ามานะคะ ประมาณตึกที่สามเราก็จะถึง ซอยที่เราจะเข้าไปดูนี้นะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ นี่ตึกที่ยี่สิบนะคะ เราจะเข้าซอยนี้ตึกสิบเก้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ต้นไม้นี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมกันนะคะ ที่นี่นะคะเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะคะ มีคนอยู่เยอะมากนะคะ ไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัวนะคะ ใกล้แหล่งชุมชน ใกล้ โรงงานต่างๆมากมายนะคะ ตึกที่เราจะเข้าไปถ่ายให้ทุกท่านนะคะ ซึ่งอยู่ที่ ตึก สิบเก้า นี้เลย ตอนนี้นะคะก็มายืนอยู่ใต้ตึก สิบเก้า เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อจะพาทุกท่านชม ห้องที่เราจะขายนะคะ อยู่ชั้นล่างตรงนี้เลย ห้องริมอยู่ริมสุดฝั่งนู้นเลยนะคะ แต่เราเลือกเข้าจากทางนี้แล้วกัน นี่นะคะ นี่ นี่ถึงแล้วนะคะ ห้องที่เราจะขาย ซึ่งเป็นห้องเลขที่ สามศูนย์หก ทับสาม นะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะเปิดให้ทุกท่านเข้าไปชมภายในนะคะอ่ะให้ชมภายนอกก่อน ให้ชมภายนอกก่อนนะคะ นี่ จะเป็นห้องริมนะคะ อ่า ห้องที่เราบอกริมก็คือห้องนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาอยู่อีกฝั่งนึง จริงๆแล้วถ้าอยู่ฝั่งนี้ก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะคะ นี่ คือไม่มีใครวุ่นวายหรือไม่มีใครเดินผ่านเลย ดีมากเลยค่ะ อ่า อันนี้ก็ลักษณะบริเวณข้างๆรอบๆที่เหลือนะคะ ถือว่าได้พื้นที่แบบใช้สอยแบบบรรยากาศดีมากนะคะ ด้านข้างสำหรับห้องในราคา ห้าแสน กว่าบาท ห้องริมนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันค่ะ ห้อง สามศูนย์หกทับสาม นะคะ ซึ่งมีเหล็กดัด เรียบร้อยนะคะ นี่ห้องนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะว่าด้านในห้องสวยแค่ไหนนะคะ นี่ พื้นนะคะ ทางเจ้าของปูกระเบื้องใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ห้องนี้นะคะ ตอนนี้ไม่มีใครเช่านะคะ เนื่องจากว่าเจ้าของไม่ได้ให้ใครเช่านะคะ เพราะว่าเราต้องการขายแบบด่วนมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะห้องนะคะ ตรงนี้รวมทั้งหมดนะคะ พื้นที่ใช้สอย สามสิบสาม ตารางเมตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าแสงสว่างค่ะ ห้องทาสีออกแบบฟ้าเข้มๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ ที่ เราเข้ามาจากประตูเราก็จะเจอห้องโถงใหญ่ๆก่อน ลักษณะห้องก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้จะมีหนึ่งห้องนอน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวได้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราพาไปชมทั้งหมดทุกซอกทุกมุมนะคะะตอนนี้เราให้ชม ในห้องโถงก่อนที่เราเดินเข้ามาว่าเป็นแบบไหนนี่เลย อันนี้จุดที่เราเดินเข้ามานะคะ อยู่ห้องริมเลย ถือว่าอากาศดีไม่แออัดนะคะ ที่นี่นะคะ เหล็กดัดมุ้งลวดครบ หมดแล้วนะคะนี่ ส่วนตรงนี้นะคะที่เราเห็นอยู่นี้คือจะเป็นกล่องควบคุมไฟฟ้า แล้วก็มีช่องเสียบทีวีอะไรเรียบร้อยค่ะ พื้นปูกระเบื้องใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมภายในห้องนอนก่อนนะคะ ห้องนอนกับห้องโถงนะคะ เป็นกระเบื้องสีเดียวกัน นี่อันนี้ก็จะเป็น ห้องนอนนะคะ ห้องนอนนี้ก็จะทาเป็นอ่าสีออกเป็นแบบเขียวเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สไตล์แบบวัยรุ่นนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ลักษณะห้องนอนค่ะ ห้องนอนนี้ก็กว้างน่าจะประมาณสามเมตรคูณสามเมตรได้นะคะ แต่ทั้งหมดนี้อยู่ในพื้นที่ สามสิบสาม ตารางเมตรนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูตรงที่โอเดินเข้ามาค่ะนี่เลย นี่ก็จะเป็นฝ้าแล้วก็ไฟฟ้าแสงสว่างนะคะ ถัดมาก็จะมีหน้าต่างนะคะ ตรงนี้หนึ่งชุดนะคะ ซึ่งทำให้ห้องเราตรงนี้นะคะ เปิดออกได้ทำให้ลมเย็นมากนะคะ แตกต่างจากห้องอื่นๆ ห้องนอนเนี่ยจะไปอยู่ด้านหน้า พออยู่ด้านหน้าเนี่ยหน้าต่างก็จะอยู่ด้านหน้า มันก็ทำให้ไม่มีลม เข้าตรงนี้นะคะ ส่วนห้องนี้มีลมผ่านได้นะคะ ถือว่าห้องริมเนี่ยได้เปรียบทุกอย่างเลย อ่ะโดยรวมของห้องนอนก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมในห้องตรงนี้กันนี่ก็ปูกระเบื้องใหม่ทาสีใหม่นะคะ อ่านี่เลย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นห้องครัวได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ทุกอย่างนะคะ ทั้งเจ้าของทำสีใหม่อะไรใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นฝ้านะคะ ส่วนตรงนี้ก็หน้าต่างที่อยู่ด้านนอกนะคะ ถ้าเปิดตรงนี้ลมเย็นมากเลยเมื่อกี้โอลองเปิดแล้ว แล้วก็มีเหล็กดัดด้วยนะคะ ตรงนี้ มีเหล็กดัดมุ้งลวดนะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็จะมีห้องเล็กๆ ซึ่งตรงนี้เราทำเป็นห้องครัวได้ทุกมุมนะคะ ก็มีติดกระจก เหล็กดัดมุ้งลวดเรียบร้อยนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นระบบ ท่อน้ำดีน้ำทิ้งนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไฟฟ้าแสงสว่างเอาไว้ใช้ในห้องน้ำ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมภายในห้องน้ำกัน ก่อนเข้าห้องน้ำนะคะ เราก็จะมีอ่างล้างมือที่วางของกระจกนะคะ ถัดมาก็จะมี อ่ะห้องน้ำตรงนี้นะคะ ปูกระเบื้องไว้ สีออกฟ้าๆนะคะ ทางเจ้าของปูไว้สวยงามนี่ชักโครกก็เป็นชักโครกใหม่นะคะ บอกเลยว่าห้องนี้ทุกอย่างยังใหม่อยู่ใครที่ซื้อไปในราคา ห้าแสนกว่าบาทเนี่ยคุ้มมากนะคะ ในห้องนี้ก็ทั่วไปนะคะ ก็มีชักโครกมีฝักบัวอาบน้ำมีก๊อกน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีที่แขวนผ้านะคะ ส่วนมุมนี้ก็เป็นมุมที่โอเดินเข้ามาเมื่อสักครู่นะคะ ก็มีประตู พี วี ซี ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นห้องน้ำนะคะ นี่เลยเป็นกระเบื้องสวยงามนะคะ โอเค ก็โดยรวมของในห้องน้ำก็ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะ ภาพรวมของ ทุกห้องละกัน เราออกจากห้องครัวห้องน้ำแล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ ถัดมาก็อันนี้จะเป็นห้องโถงนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินออกจากห้องแล้วค่ะ นี่เลย โดยรวมของห้องก็ ประมาณนี้เลยนี่ เป็นห้องริมนะคะ ห้องริมบรรยากาศดีไม่แออัดตรงนี้นะคะคือลมเย็นสบายลมผ่านแล้วก็มีพื้นที่ตรงนี้ให้เราแบบว่าได้ใช้ประโยชน์ได้อีกมากมายนะคะนี่ เดินเล่นได้สูดอากาศได้นะคะสามารถปลูกผักปลูกอะไรได้ด้วยนี่นะคะ ก็อันนี้มีคนมาปลูกไว้หรือว่าเจ้าของปลูกไว้ก็ไม่แน่ใจนะคะ อ่าสำหรับห้องริมก็ประมาณนี้เลยค่ะ โดยรวมของห้องทั้งหมดก็ประมาณตามนี้เลยนะคะที่โอพาชมวันนี้ท่านใดที่สนใจก็ลองแวะเข้ามาชมได้หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ